สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับ
พวกเราทุกคนมีแค่หนึ่งชีวิตเท่านั้น แล้วก็สั้นมากถ้าเทียบกับจักรวาลที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ พวกเราทุกคนสามารถที่จะประสบความสำเร็จด้านอะไรก็ได้ ถ้า พวกเราฉลาดใช้เวลา อืม
อ้าวจานทำอะไรจาน นะ ยังไม่หยุด ทำอะไร
กระปุกใบนี้เต็มหรือยัง
เต็มแล้วครับ อืมกระปุกอะไรอาจารย์
แล้วตอนนี้เต็มหรือยัง
ครับ
แล้วทีนี้กระปุกเต็มหรือยัง
เต็มแล้วครับเต็มเลย
<laughs> ใช่
อ๋อ อะไร จาน
ของอาจารย์แล้วนั่นน่ะ
ดื่มซะละ
ผมต้องการให้ทุกคนจำไว้ว่ากระปุกนี้เปรียบเหมือนชีวิตของคุณ ลูกกอล์ฟเปรียบเหมือนสิ่งสำคัญของชีวิต ครอบครัวเพื่อนฝูงสุขภาพและความฝัน ก้อนกรวดก็คือสิ่งสำคัญรองลงมารถอาชีพการงานบ้าน ส่วนทรายก็คือสิ่งที่ไม่ค่อยสำคัญต่างๆ ถ้าคุณใส่ทรายลงไปในกระปุกก่อน คุณก็จะไม่มีพื้นที่เหลือพอสำหรับก้อนกรวดหรือว่าลูกกอล์ฟซึ่งมันก็คือชีวิตคุณนั่นแหละ ถ้าคุณใช้พลังงานและเวลาทั้งหมดไปกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ คุณจะไม่มีเวลาเหลือพอสำหรับสิ่งสำคัญที่มีความหมายกับชีวิตคุณ จงให้ความสำคัญกับสิ่งที่มีผลกระทบกับความสุขของคุณ พยายามใส่ลูกกอล์ฟลงไปก่อน พวกเรื่องที่สำคัญจริงๆ เรียงลำดับความสำคัญ เพราะว่าเรื่องอื่นๆที่ไม่สำคัญก็เป็นแค่ทราย เชิญ
เอ่ออาจารย์ครับแล้วเบียร์เปรียบเหมือนอะไรล่ะครับ
ถามไปได้
<laughs> ดีใจที่คุณถามนะมันแสดงให้เห็นว่าไม่ว่าชีวิตคุณจะเต็มแค่ไหน มันก็ยังมีที่ว่างพอสำหรับเบียร์สองสามขวดเสมอ
โดนใจ